สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง สวัสดีท่านผู้ฟัง Chawable Podcast ทุกท่านนะคะ ใน episode นี้ค่ะ เชาจะมาเล่าบรรยากาศ high school ประเทศนิวซีแลนด์ให้ฟังกันนะคะ คือสิ่งที่จะเล่าเนี่ยคืออิงจากประสบการณ์เชานะคะ คือคนอื่นที่เคยมีประสบการณ์ไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะมีแตกต่างกันไปค่ะ ก็คือ high school ที่นั่นนะคะ เชารู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่ไทยมากๆเลยนะคะ คือเด็กไทยจะเรียนแบบโอ้ยเรียนกันเยอะมาก แล้วเรียนที่โรงเรียนไม่พอนะคะ ต้องไปเรียนพิเศษอีกค่ะ แต่ว่าพอเหมือนพอเราไปเจอที่นิวซีแลนด์นะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันชิลจังเลยอ่ะ อืม คือมันจะหนักแค่ช่วงช่วงสอบเนี่ยแหละค่ะ ช่วงสอบเอ่อ external exam ช่วงท้ายปีการศึกษาจะหนักแค่ช่วงนั้น แต่ระหว่างเทอม คือมันก็มีสอบแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราเครียดขนาดนั้นอะคือถ้าเราตั้งใจเรียนในห้องอะเราทำข้อสอบได้แน่นอน แต่ว่าน้องๆคนไทยที่ภาษาอังกฤษยังยังแบบยังไม่แข็งแรง ยังเขียนไม่ค่อยเก่งอะอันนี้อาจจะหนักหน่อย คือหนักเลยแหละ เพราะว่าเขียนเยอะมาก แล้วเวลาไปเรียนคือเขาจะ คือเขาเขาก็จะสอน แล้วบางทีสำเนียงครูบางคนฟังยากมากจริงๆ <laughs> คือเราเราไม่ชิน คือในเมืองไทยเนี่ย teacher ที่โรงเรียนก็จะเป็นแบบคนอเมริกาบ้าง คนสกอตแลนด์บ้าง คนอังกฤษบ้าง อะไรแบบเนี้ย คนเอ่อคนแอฟริกันก็มี คนฟิลิปปินส์อะไรแบบเนี้ย แล้วเราไม่เคยได้ยินสำเนียงนิวซีแลนด์มาก่อน คือขอเมาท์นิดนึง คือคนนิวซีแลนด์อ่ะเขาจะมีสำเนียงประมาณแบบ มันจะเป็น combination ระหว่าง British accent กับ Australian accent แล้วเวลาเขาพูดคำว่า yes yes ที่แปลว่าใช่อะค่ะ เขาจะพูด yes อะไรแบบเนี้ย <laughs> คือตลกดีไปใหม่ๆก็ฟังยากนิดนึง แต่พออยู่ไปเรื่อยมันมันฟังออกเองค่ะ คือเชาว่าสำเนียงที่ฟังยากที่สุดน่าจะเป็น Scottish accent ละค่ะ แต่แต่เชาฟังรู้เรื่องเพราะว่าเชาชิน หูเชาชินกับ teacher ที่โรงเรียนที่โรงเรียนเก่านะคะ อ่ะ ก็บรรยากาศในห้องเรียน พูดถึงวิชาเรียนก่อนดีกว่า คือไปถึงปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้เราเลือกวิชาที่เราต้องการเรียนค่ะ คือวิชาที่นั่นจะมีหลากหลายมากนะคะ คือมัน คือเขาจะไม่ได้แบ่งเป็นสายว่าวิทย์คณิตศิลป์ภาษา คือเราอยากเรียนอะไรเราก็เรียน คือเราเลือกได้ประมาณ ห้าถึงหก วิชาค่ะ วิชาก็จะมีพวกเอ่อ biology physics chemistry English math เอ่อเยอะอะ graphics พี อี Chinese อ่า วิชา hospitality tourism อืม accounting statistics คือมีเยอะนะคะ แล้วพอเราเลือก แต่ว่าน้องคนไทยที่มี plan ว่าจะกลับมาเรียนปป.ตรีในเมืองไทย ตอนนั้นชาวก็ยังไม่ได้รู้ ยังไม่รู้ชะตาชีวิตหรอกค่ะ ว่าจะไปเรียนที่ญี่ปุ่นก็ เอ่อ มี plan ว่าจะกลับมาเรียนป.ตรีที่ไทยอย่างเงี้ย ก็จะต้องเลือกวิชา English แล้วก็ Math นะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้สองวิชานี้ในการมาเทียบ เอามาเทียบกับ เอ่อ หน่วยงานบ้านเรา เขาจะมีหน่วยงานสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือเราจะต้องเก็บเครดิตให้ได้ตาม requirement ที่เขากำหนดเพื่อมาเทียบวุฒิม หก แล้วเราต้องเอาใบนั้นแนบไปกับผลการเรียนที่นิวซีแลนด์ในการไปยื่นเวลาเราจะเข้ามหาลัยอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าลืมวิชา English กับ Math นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเรามี plan ว่าจะเรียนต่อที่นั่นไปเลย หรือไปเรียนที่อังกฤษอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือกวิชาตามสายของเราได้เลย สมมุติเราอยากเรียน accounting ตอนป.ตรี เราก็เลือกวิชาพวก finance accounting statistics อะไรแบบนี้ได้เลยค่ะ อืม แต่ว่าวิชาที่เราเลือกตอนนั้นจะเป็น English Math แล้วก็ <coughs> เรียนเหมือนเด็กวิทย์คณิตบ้านเราก็คือจะมี biology science อ่า biology chemistry physics ค่ะ แต่ว่า อืม คือชาวเคยเรียนโรงเรียนก่อนหน้านั้นมาก่อน ตอนนั้นที่เลือกเรียนก็เลือกเรียนอะไรก็ไม่รู้ คือเลือกเรียนแบบ เอ่อ graphics อ่า พี อี อะไรแบบเนี้ย อืม คือเลือกตามที่เราต้องการ แต่ว่าพอย้ายมาอยู่โรงเรียนนึงเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราจะต้องเลือกวิชาที่อาจจะต้องใกล้เคียงกับเด็กที่เรียนในเมืองไทย เพราะเราไม่รู้ว่าปอตรีเราจะเข้า เราจะเรียนอะไร คือตอนนั้นยังมีความคิดที่อยากเป็น อยากเข้า อยากเป็นหมอค่ะ <laughs> แต่ว่า <laughs> ตอนหลังเปลี่ยนใจ ก็เลยมาทางสาย Accounting and Finance แล้วพอ <laughs> อายจังเลย พอมาเรียนปอตรีก็เปลี่ยนใจอีกนะคะ ตอนนี้เรามาทาง Computer Science แล้วค่ะ ตอนนี้เรียนปอโทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ อ่ะ พอเรากลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ อ่ะ พอเลือกวิชาเสร็จนะคะ เขาก็จะ เขาก็จะทำตารางมาให้เราค่ะ แล้วเราก็ในตารางก็จะมีวิชา มีเวลา แล้วก็มีห้องที่เราจะต้องไปเรียน คือที่เนี่ยเขาจะเดินเรียนกัน พอถึงเวลาเราก็จะไปเดินเรียน แล้วบรรยากาศในห้อง พอไปถึงวันแรกเขาจะแจกหนังสือให้เลยค่ะ แจกหนังสือที่เขาใช้สอนนะคะ คือเราไม่ต้องไปซื้อ แต่ว่าเขาก็มีไปซื้อเล่มอื่นบ้าง เอามาอ่านเพิ่มเติม อืม ก็เขาจะแจกหนังสือแล้วเขาก็จะสอน เวลาสอนเนี่ยเขาจะเปิด PowerPoint สอนนะคะ มีเขียนกระดานบ้างแต่ส่วนใหญ่ที่เรียนจะเป็น PowerPoint ค่ะ อืม แล้วก็แล้วก็จะได้ปฏิบัติจริงเยอะมากนะคะ เคยเล่าไปแล้วใน episode ที่บอกว่าสิบความแตกต่างระหว่างมัธยมปลายในนิวซีแลนด์และในเมืองไทย เชาเคยบอกไปแล้วว่าที่เนี่ยเขาเน้น hand on experience คือเขาเน้นให้เราปฏิบัติจริงเลยค่ะ แล้วเชาชอบการเรียนแบบนี้มาก มันทำให้เราเห็นภาพ คือก่อนหน้านั้นเชาก่อนหน้าที่เชาจะไปเรียนที่เนี่ย ที่ที่นิวซีแลนด์เชาไม่ชอบวิชาเคมีเลย คือไปติว ไปติวที่ติวในเมืองไทยนะคะ ทุกคนต้องรู้ว่าเชาไปติวที่ไหน คือครูคนนี้เขาดังมากวิชาเคมีนะคะ ก็ไปติวแล้วรู้สึกว่ามันมันท่องจำเยอะมาก คือเราไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นน่ะ แล้วเรานึกภาพไม่ออก จนมาเรียนที่เนี่ย คือเขาให้ทดลองเอง คือเขาจะมีสาร พวกสารตั้งต้นอะไรแบบโซเดียมคลอไรด์มีทุกอย่าง คือเขาวางแบบ วางให้ให้เรามาหยิบแล้วทดลองใส่หลอดเองอะค่ะ แล้วเขามีให้ครบสำหรับนักเรียนทุกคนเลยนะคะ คือนักเรียนหนึ่งคนเนี่ยจะมีอุปกรณ์หนึ่งชุดสำหรับของเราเอง คือเราไม่ต้องไปแชร์กับใครค่ะ เราก็ทดลองเองเขียน formula อะไรขึ้นมาเอง ชอบชอบมากเลย ก็เลยกลายเป็นเด็กที่ชอบวิชา chemistry เลย ส่วน biology จากเดิมที่ชอบอยู่แล้วนะคะ ชอบมาก ชอบมากกว่าเดิม เพราะว่ามันได้ปฏิบัติจริง คือเขาเอาปอดแกะเอาอะไรมาให้เราผ่ากันในห้องเลยอะค่ะ อืม เราแบบบางทีก็ออกไปนอกสถานที่ไปสำรวจพื้นที่อะไรแบบเนี้ย สนุกมาก ส่วนฟิสิกส์เชาว่ามันยากมากเลย คือเรียนที่ไทยชอบนะ แต่พอไปเรียนที่นิวซีแลนด์กลับไม่ชอบ เพราะว่าเหมือน เหมือนเราไปแล้วเราเหมือนพื้นฐานเราไม่แน่นอยู่แล้ว อยู่ที่ไทย อืม แล้วพอเราไปเรียนที่นั่นมันมันยากอะแล้วเราตามไม่ทัน เราก็เลยเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่มันสนุกตรงที่เราได้ทดลองทำอะไรด้วยตัวเองอะค่ะ คือเขาจะให้เซตอุปกรณ์เอง แล้วเขาก็แบบให้เราจับเวลาเองแล้วพอตกราฟออกมา มันก็ทำให้เราเห็นว่า เออ พอเราปล่อยลูกตุ้มให้มาชนอีกลูกนึง มันจะแกว่งไปกี่วินาทีกี่นาที แล้วเรามาทำกราฟ แล้วเราจะเห็นได้ว่ายิ่งเราปล่อยอะ ยิ่งเราปล่อยไอ้ลูกตุ้มอะกราฟมันจะลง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 เรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ อืม ก็สนุกดี แล้วก็มีทดลองนู่นนี่นั่นเยอะค่ะ อืม ส่วนวิชา English เขาจะเรียนแบบว่า แบบเขียนให้อ่านแล้วก็เขียนเยอะมาก คือเขาไม่เรียนไม่ได้สอน grammar เหมือนเหมือนที่ไทย เรื่องนี้เคยพูดไปแล้ว แต่ขอพูดอีกรอบ คือที่ไทยจะเรียนแบบ grammar แบบ passive voice เอ่อ เอ่อ อะไรล่ะ tense ต่างๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าที่นั่นเขาจะเรียนเขียน อ่าน เขียน ดู เขียน อ่าน เขียน คืออ่านหนังสือแล้วก็มาเขียน แบบวิเคราะห์ตัวละครอะไรแบบ อุ๊ย วิเคราะห์เยอะมาก ดูหนังก็ให้วิเคราะห์แล้วก็มาเขียนนะคะ อืม แล้วบางทีก็ให้เราออกไปพูดหน้าห้องบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็สนุกดี ส่วนวิชา math math คือง่ายมาก คือง่ายจริงๆ เพราะว่าเราสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ แต่มันไม่ดีตรงที่พอเชาโตมา เชาติดเครื่องคิดเลขนะคะ คือถ้าคิดในหัวบางทีคิดช้า อืม แต่ว่าเป็นคนมีเซนส์กับตัวเลขนะ สมมติเห็นเลขแปลกๆจะรู้ว่าจะแบบ อืม เลขนี้มันแปลกๆมันไม่ใช่ มันต้องมีอะไรผิดปกติกับตัวเลขนั้น แต่ แต่เป็นคนคิดเลขช้านะ อย่าง แปดบวกห้าบางที อืม คิดนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ถ้าหลักหน่วยไม่เป็นไร หลักสิบจะเริ่ม เริ่ม slow down แล้วค่ะ สมอง สมองช้านะคะ แต่เลขง่ายค่ะ แล้วก็ครูก็ใจดี คือทุกวิชาครู teacher แบบเขาใจดีมาก แล้วเขา support เรา สมมติเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เขาจะมี เขาจะแนะนำเราได้ว่าเราจะต้องแบบไปอ่านเล่มไหนอะไรแบบเนี้ย อืม สมมุติเราสอบแล้วเราได้คะแนนไม่ดีอ่ะ เขาจะอาจจะให้เราแบบทำใหม่ หรือถ้าทำใหม่ยังทำไม่ดีอีก เขาอาจจะให้คะแนนเรา แต่จะให้คะแนนเป็นของ ของเลเวลอื่นอะไรแบบเนี้ยก็มีนะคะ อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็สังคมที่นั่น เอ่อ อันนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราจะ hang out กับเพื่อนคนเอเชียด้วยกัน กับคนไทย คนจีนอะไรแบบนี้ ที่นั่นจะมีเด็กไทย เด็กจีน เด็กที่เป็นต่างชาติเยอรมัน เอ่อ ประมาณเนี้ย บราซิลก็มี อืม จะมีเด็กต่างชาติ แล้วก็จะมีเด็ก local ก็คือถ้าเป็นในห้องเรียนเราก็คุยกับเพื่อนในห้องได้ปกติ แต่ว่าไม่ได้ คือเหมือนเขาสนิทกันมาก่อนแล้วอะ แล้วเราเข้าไปแล้วเหมือนเขา เขาก็มีแก๊งเพื่อนของเขา แล้วก็เลยแบบไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ยังมีเพื่อนต่างชาติที่เราแฮงเอาท์ด้วยกันนะ แล้วก็จะมีเพื่อนคนไทยที่แบบสนิทสนิท อืม แต่เพื่อนคนไทยก็อันนี้แบบ เอ่อ พูดตรงๆเลยแล้วกัน ก็ต้องเลือกคบเพื่อนนิดนึง คือคุณพ่อคุณแม่ที่แบบอยากส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ แล้วลูกยังอา- อายุแบบ อายุยังน้อย อย่างเช่น สิบสาม สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย บางทีน้องเขาจะยังแบบ ด้วยความที่เขาเป็นวัยรุ่นอ่ะ เขาจะ เขาจะเริ่มแบบมีสังคมของเขา เขาจะมีเพื่อน อยากแนะนำให้แบบเลือก ให้เลือกเพื่อนนิดนึงอ่ะ คือสุภาษิตไทยที่บอกว่าอะไรนะ เอิ่ม เอ่อ ที่บอกว่าคบ คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผล อันนี้คือใช่มากเลย คือต้องรู้จักเลือกคบเพื่อน คือไม่ว่าจะเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ ต้องเลือกคบเพื่อนนะคะ คือที่นั่นสังคมคนไทยนะ อันนี้พูดถึงแค่คนไทย ร้อยพ่อพันแม่อะค่ะ บางคนก็อาจจะแบบเหมือน เออ เขา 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 เขามีความ เขา privilege enough to แบบที่จะมาเรียนที่นี่ได้ แต่อาจจะ เขาอาจจะไม่ได้รับการ เขาเรียกอะไรอะ โอ๊ย ไม่อยาก ไม่อยากพูดอะไรแบบนี้ กลัวว่าแบบเหมือนเราจะไปพูดสะกิดอะไรใคร ก็ประมาณว่าเลือกคบเพื่อนดีๆละกันค่ะ เพราะว่ามันมีหลากหลาย มีทั้งคนดีคนไม่ดีพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องสังคมผ่านไปแล้ว เรื่องวิชาการผ่านไปแล้ว เรื่อง host family บ้าง host family อันนี้ถ้า คือบ้านที่เชาอยู่ คือเชาไม่ได้เปลี่ยน host เลย เปลี่ยนแค่ตอนที่ย้ายโรงเรียนเท่านั้นแหละค่ะ ก็อยู่ยาวไปเลย ตอนนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราอยากเปลี่ยน host ดูบ้าง แต่ตอนนั้นด้วยความที่เราแบบเราขี้เกียจปรับตัว เราก็เลยอยู่ มีบางอย่างที่แบบเราไม่ชอบใจคือ host เขา เขาจะประหยัดนิดนึง แล้วอาหารไม่ค่อยถูกปาก แล้วมันอยู่ไกลโรงเรียนด้วยค่ะ คือเราต้องนั่ง school bus ไปโรงเรียน แล้วค่าใช้จ่ายมันแพง มันแพงกว่า เอ่อ รถบัสที่มันเป็น public transportation อีกอะ <coughs> อืม แล้วในขณะที่เพื่อนที่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน เพื่อนต่างชาติที่อยู่ใกล้โรงเรียน คือเขาสามารถเดินมาเรียนได้ คือเขาไม่ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยค่ะ สำหรับน้องๆที่แบบอยากประหยัดก็แนะนำให้หา host ที่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ แล้วไม่ใช่ทุก host นะคะ ที่จะเป็น ที่จะดี คือเราจะต้อง อาจจะต้องแบบอย่าโลกสวยอะ <chuckles> คือเชาก็เคยอยู่กับ host ที่แบบ toxic มาก่อน ก่อนของโรงเรียนเก่าอะนะคะ อันนั้นก็เราก็ทนได้ไงไม่รู้ แต่เขาก็มีข้อดีแหละ คือเขาก็พาเราไปเปิดหูเปิดตาเยอะ คือ host ใหม่ลูกเขาสามคน คือการที่เขาจะพาเราไปเปิดหูเปิดตาเขาต้องใช้เงินเยอะ ก็เลยไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้นค่ะ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูละกันค่ะ หรือว่าจะมีคนที่แบบบางคนที่เขาจะจ้าง guardian อันนี้แยก แยกจากเรื่อง host family นะคะ guardian ก็คือ guardian คือเราไม่ได้ไปอยู่บ้านเขานะคะ คือเขาจะเป็นคน คนไทยที่นั่นที่จะแบบเหมือนเป็นคนดูแลเรา สมมุติเราเจอปัญหาอย่างเงี้ย เขาจะวิ่งเต้นให้นะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นต่างหาก แต่ว่าตอนที่เชาไปเชาไม่ได้จ้าง guardian ค่ะ ก็ ก็อยู่ได้ คือเรา คือเราไม่ได้มี concern เรื่องภาษาอะไรอย่างงี้ด้วยอะ ก็เลยไม่ได้จ้างค่ะ แต่ว่าบางคน เออ พ่อแม่บางคนที่เป็นห่วงลูกมากๆ ลูกยังเล็ก อะไรแบบเนี้ย แบบอายุ สิบสาม สิบสี่ ก็อาจจะพิจารณาการจ้าง guardian ก็ได้นะคะ เชาว่ามันก็อุ่นใจเราอะเนาะ เวลาแบบพ่อแม่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดลูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ต่อไปขอพูดเรื่องกิจกรรมในโรงเรียนดีกว่าค่ะ คือที่นั่นกิจกรรมเยอะมาก เยอะมากจริงๆ คือจะมีอาจจะมีแบบ เอ่อ ไปแข่งตอบปัญหาวิชาการ ไปเข้าร่วมกิจกรรมแข่ง เอ่อ แข่งกินวิบาก อะไรแบบเนี้ย คือถ้าเชาแนะนำนะคะ สำหรับน้องๆที่มีแพลนว่าจะสอบชิงทุน หรือจะเข้ามหาลัย แบบต้องไปแข่งขันพูดงี้ดีกว่า แนะนำให้ทำกิจกรรมเยอะๆค่ะ แล้วเก็บหลักฐานอาจจะถ่ายรูปหรือว่าเก็บใบประกาศอะไรเงี้ย เก็บไว้เป็นแฟ้มๆ ตอนที่เชาไปที่นั่นเหมือนกิจกรรมแน่นมาก <laughs> ก็คือมันก็ดี มันก็ได้แบบได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะ อย่างเช่นตอนนั้นมันมีกิจกรรมที่แบบไปยิงธนูอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม แล้วก็ ก็สนุกดี แต่ แต่มัน มันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่มันก็เหมือน เหมือนเราได้ค้นหาตัวเอง แล้วก็ได้แบบผ่อนคลายอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมแบบ อืม ตอนนั้นเป็นนักกีฬาแบดมินตันโรงเรียน อันนี้เล่นไม่เก่งนะคะ แต่เหมือนโรงเรียนเขาก็ไม่ได้สนใจ เขาก็ อืม แบบอยากเป็นก็เป็นอะไรแบบเนี้ย เขาไม่ได้จะแบบโหยจริงจังซีเรียสอะไรขนาดนั้น ก็สำหรับ episode นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ว่าถ้าชาวนึกอะไรออกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่สนใจจะส่งลูกบุตรหลานของท่านเนี่ยไปเรียนที่นิวซีแลนด์ หรือว่าน้องๆที่มีความฝันอยากไปเรียนต่างประเทศนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Chawable Podcast สวัสดีค่ะ
และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ